ไม่คิดที่จะสอนใครแต่ก็ต้องสอน ด้วยความเมตตากันนี่อยากเห็นศาสนาจะเดินรุ่งเรืองด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผล อยากเห็นพวกเรานี่ ออกมาแล้วก็ทำลายศาสนาทำลายศาสนาก็เหมือนทำลายประเทศชาติก็เหมือนทำลายสถาบัน ปกป้องร่วมกัน คนละไม้คนละมือเล็กๆน้อยๆก็ยังดีผมมาวันนี้นี่ผมก็จะมาขอขมาหมู่คณะท่านหลวงพ่อมานพเพราะผมมาทะเลือดทะล่าตามภาษีภาษาผมนี่แหละเออ ผมก็มาบอกว่ามันใกล้เอ๊ไปดูดูหน่อยว่าอ่าหลวงพ่อมานพท่านอยู่ยังไงก็เห็นลูกศิษย์เอาไปให้ดูท่านก็เอาจริงเอาจังโอ้เทศก็สุดโต่งเหมือนกันว่า เออเอาก็ลองดูอ้าวเออคนไปนี้ไปก็บอกว่าท่านพระอาจารย์มานพบอกให้มากราบหลวงพ่อมานพบอกให้มากราบหลวงปู่น้อยว่าอ้าวเหรอ เราไม่ค่อยมีสิทธิ์หรอกมีแต่สิทธิ์หลวงพ่อมานพนั่นแหละไปกราบคนทางน้ำพองก็เป็นศิษย์หลวงพ่อมานพเราอยู่ใกล้ๆไม่มีใครรู้จักเราเออเราเป็นอย่างนั้น เออก็ดีนี่แหละว่าหนีหมดยิ่งดีนี่เราก็จะได้เข้าป่าในเขารูปเดียวตายในป่าในเขารูปเดียวมันจะไม่ได้ผิดสัตว์ ผมนี่จะเคารพที่สุดคือสัตว์สัจจะที่ผมได้พูดแล้วนี่ผมจะไม่ คิดทำลายรักษาไว้อย่างนี้ อย่ามาถ้าผมถ้าผมบอกว่าไม่ก็คือไม่แหละอย่ามายุ่ง นั่นเป็นอย่างนั้นแหละอย่างนั้นเราก็เป็นครูเป็นบาของตัวเองไม่ได้และเป็นครูเป็นบาของเทวดาไม่ได้ เทวดาก็ต้องเคารพต้องกราบต้องไหว้เพราะเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้า ต้องมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันโดยธรรม นั่นพวกพญาครุฑพญานาคที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็มาที่มาช่วยกันที่ นั่นมันต้องไปเครื่องเช่นบวงสรวงกราบไหว้บูชาโอ้ยก็ต่างฝ่ายก็ต่างเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเทวดาก็มาที่ นั่นก็เห็นในสมัยพุทธกาลก็เห็นว่าอุปถากครูบาอาจารย์เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่นี่จะว่าไง